อะไรวะ เรียนแบบอะไรเราวะเนี่ย ไปไหม เดี๋ยวตกใจหมดเลย
จูเมนจี้
จูเมนจี้เออ ไปเลย แหมเม็ดเราเม็ด
ไปเลยนะ ตามไป
เฮ้ยเฮ้ยเม็ดเราทำไมมันเก่งวะ มากันใหญ่โตแล้วนะ เธอมากันเยอะแล้วเธอมากันเยอะแล้ว
หน่อยนิดหน่อยคะแนนนิดหน่อย
เยอะไม่ได้แล้วเธอมากันเยอะแล้ว
นิดนะ
นะ เธอมากันเยอะแล้ว
ม้าผมไปไหน เดี๋ยว
มาไปไหน
ม้าผมไปไหน ทิ้งไว้ยัง ม้าผมไปไหนอะ ม้าผมไปไหน ม้าผมไปไหน
ดูตลกเหรอ คลายเครียด
ยังต่อได้ใกล้ถึง 50% ก่อน
คลายเครียดเหรอ
กินไปเลย
เฮ้ยไม้
ฮะ ดูตลกคลายเครียดเหรอ ฮะ
ต้องกินเหรอ
เออถูกเหตุผล เออหมายถึงว่าต้องกิน ใช่
โอ้โหเฮ้ยบีบไข่หน้าดูเลยพี่แก้วไป พี่แก้วไปไม่มันเลยเว้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
ไป
พี่แก้วไปไม่มันแล้วดิ พี่แก้วไม่น่ารีบไปเลย อ้าว ไปเว้ย เออ ได้คืนมั่งสักตัวสองตัวก็ยังดีเว้ย เธอให้เรากินมั่งดิเธอกินเราข้างเดียวไม่ได้นะเจ๋
เล่นต้องเล่นสองคนนะ
เธอเล่นสองคนนะเธอไม่ได้เดินคนเดียวนะ
ไป
เธอจะกินคนเดียวไม่ได้นะ หลุดพ้นกันดีกว่าเว้ย
เรื่องเดียว
เล่นใหญ่
หลุดพ้นกันดีกว่าเว้ย หลุดพ้นกันดีกว่าเว้ย
ตาย เห็นด้วยเหรอ
หลุดพ้นกันดีกว่าเว้ย
คนละตัวไม่เอาเหรอ
ฮะ
มันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะมั้ง
นี่ไง
อะไรคนละตัว
คนละตัว เออ
หลุดพ้นกันดีกว่าเว้ย
กินเนี่ยว่า จะกินเนี่ยเอา
โอ้ยไปก่อนเว้ย ไม่งั้นไม่ไหวเว้ย จะเป็นลมแล้วเว้ยเฮ้ยปัญญามีไหมวะกัดให้มันแน่นๆหน่อยเว้ย
อย่าเหยียบสายออกซิเจนป๋อมแปมพอ
เลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย
อย่าเหยียบสายซิเจนนะ
ลุกไหมลุกไหมไม่ลุกเหรอ
ไม่ต้องมาบอกคนละข้าง
ไม่ลุกหน่อยเหรอ
ไม่รู้ ไม่ต้องมาบอกคนละข้างกันเอ้ย โอ้โห
ลุกไหมลุกลุก ลุก ลุก
ลุก
เออมันต้องลุกเห็นไหม ลุกอีก
ลุกไว้
เดินดีเฮ้ย เอ้ยเดินดีเฮ้ย
เฮ้ยอย่ามากันเยอะสิวะเฮ้ย
เออ
โอ้โห เฮ้ย
ทำงั้นได้ไงล่ะโอ้ย
เอากินสองนี่หว่า
เออนั่นดิ
กินไม่ลุกเว้ย
โอ้โห แล้วก็กินไม่ลุกไงสองไง
ลุกก็ไปเว้ย
สองไหนอะ
ได้กิน
เออนั่นน่ะดิ
ไป
เออดีแฮะ
ดู
อ่าเออ
หมดแล้วเว้ยกู
หมดยังหมดฤทธิ์ยังเอาหมดฤทธิ์แล้วนะ
หมดแล้วเว้ย
หมด
ไม่เหลืออะไร
โอ้
ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรให้เดินเลย
ไม่ถึง10 นาทีป๋อมแปมหมดฤทธิ์ซะแล้ว
ไม่ใช่มันไม่มีคนช่วยไง
ตกลงยังไงตกลง
ฮะ
ตกลงยังไง
เพื่อนไปเลี้ยง
เอานะ อธิบายด้วยวันนี้ เฮ้ยอะไรเฮ้ยมัน
เรียกอาจารย์ยังไหว้ครูยัง
ช้าๆ
ไหว้ครูนะ
ไหว้ครูยัง
ไป เร็วตามเขาเดี๋ยวเสร็จอย่างเดียว
ใครเป็นอะไรเสร็จพี่
เสร็จแน่เสร็จแน่ เดี๋ยวพี่แก
อะไร
ของแข็ง
อะไรเสด็จแม่เสด็จแน่เสด็จแน่
อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่
อ่า สองละ
หัวหน้ามาสอนฝั่งนี้
หัวหน้า มาฝั่งนี้เร็วๆ
มาซ้ายด้วยเหรอโอ้ยเดี๋ยวขอดูเลยมาซ้าย
ขอดูโอ้ยใครชิด
โอ้โหเขาชอบมาซ้ายเขาชอบซ้ายเขาชอบมาซ้าย
อืม เออเดินมาซ้าย
เดี๋ยวไป replay ดูใน
อ๋อโคนฉีกนู้นเหรออ๋อ
YouTube ด้วยนะ อ่า
เออ
เบี้ยแทง
แกบอกอ๋อต้องฉีกใช่ไหมต้องฉีกใช่ไหม
ขาม้าแทงเลย
เออ คนเดียว
ต้องฉีกขา
คนเดียว
งัดคนขึ้นเว้ย
ต้องฉีกขาด้วยนะ
นี่หมาตัวนึงเนี่ย
กินไปดิ
คุณก็สบายดีไง
เร็วๆ เขาจะได้ไม่มีหมาโดด
เออ
ลงไป
กินไปดินี่ก็ยังได้
คนไหนพี่
ลุกไปก่อนที
เลย
พี่วัด
หนึ่งไหมชนะแล้ว
เนี่ยกดนี่เลยไม่ดีเหรอ
เราจะเป็นลมแล้วนะพี่
ลุกไปเลยลุกไปเลย
ไม่เอา
ก็คือตั้งใหม่ดีดิแข็งๆหน่อยตั้ง
กดมันได้อ่ะ
ไม่เร็วไม่เร็ว
ยังไม่มีอะไรนะ
ลุกก่อนให้เขาลนไปก่อนส
ยังไม่มีอะไรตั้งดี
ิ
ขึ้นมาทางนี้ดีกว่านะ
ทางนู้นดิกลางกระดานดิโคนอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวขาวจะทิ่ม
นี่เหรอ
จับ
นี่แล้ว
กดมันได้มาเนี่ย
มันจะทิ่มรอยมาปล่อยไว้
มาไปเลย
มา
อย่างนั้นไม่ไรเล่น
มานี่ก็ไม่ได้ก็กินไปดิ
ขึ้นดีๆเรือผูกไว้ เดี๋ยว
เขาทิมไม่ได้พี่แก้ว
ลุกไปเฉย
เอาละเอาละ
ลุยไปเลยดีกว่า
ถ้างั้นแล้วไป
ลุกไปเฉยอ่ะแล้วมาขึ้น
อาจารย์บอกว่าอะไร
อยากกินอะไรก็
ไป
เนี่ยเขา
กินไปมันไม่ฟรี
เอาตรงนู้นก่อน
หมดไปอีก
ผมก็กินม้าได้ม้า เนี่ยผมก็โดดมากินแถวเนี้ยได้
ใช่ไหมไม่บอกดีกว่าเราแต้มก่อน
ไป
ลุกไปเฉยๆมันลุกไปเฉย
ไอ้ลุกทำไมอย่างนั้นน่ะ
เราแต้มก่อน
ๆ
นอกใน
ลุกไปเฉยๆก่อนลุกไปเฉยๆก่อนไม่มีอะไรลุกไปเฉยๆก่อน
ออกในพยาเล่นไปบนขึ้นคุณขึ้นไปหมดแล้วก่อนตั้งแล้ว
ใจ
มาขึ้นไปตัวหนึ่งเร็ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันไม่ได้มีอะไร
เร็ว ลุกให้อยู่ตากแดดดิไม่ใช่ลุกแบบนั้นดิ
ไม่มีอะไรแล้วโอ้โหมั่วยี่หมายเลยเว้ย ไอ้ห่าเอ้ย
ใจเหรอ
ไม่แตกกระสันตั้งสิ้น
ไม่รู้
ไม่แตกกระถางทั้งเซตเลย
เอาให้เอาเรือมาขึ้น
เนี่ย
ไปก่อน
ตากแดด
โอ้คุณไปนู้นไม่เอา
แค่นั้นเลยจบ
ลุกใหม่ได้มันไม่ยากหรอกมันลุกใหม่ได้
นี่มันไม่มีอะไร
เสียเวลา
หมดไปผูกเบี้ยไว้
ลุกใหม่ได้มันลุก
มาขึ้นไปตัวหนึ่งเร็ว
ใหม่ได้มันลุกใหม่
กลางกระดานเนี่ยขาดแล้ว
เร็ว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 
เขาลอยเขาจะลอยแล้ว
ลุกใหม่
เร็วเร็วเร็ว
ได้
เร็วเร็วชนะเร็ว
โอ้โหความมับเลย
โอ้ความมับเลยเว้ย
มากินอย่างเดียว
ได้มันลุกใหม่ได้
นั่นน่ะ
ความมับเลย
ความมับเลย
ไม่รู้จะทำยังไงหรอกเว้ย
ความมับเลยปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ความมับเลยอ่ะ
เมื่อกี้มานี่เลยก็ดีเนาะ
พริกมันเยอะไว้นี่เว้ยไม่ธรรมดาเลย
ลืมผมหรือยังกับแฟน
มาทำไม
สองปลุกนี่ก่อน
เมื่อก่อนควงแขนกันแน่น
สองไปเร็ว สองไปเร็ว
แฟนกับแฟน
เออมันเดินดีมันขาไม่เสีย
ลืมผมหรือยั
แล้ว
ง
มันเดินดีขาไม่เสียเลย
เรียกมามันไม่ได้ต่อ กินเข้าไปดิ มันไม่ได้ไปต่อเยอะลุกเข้าไป
พอลุกทำไงอ่ะ แล้วลุกทำแล้วก็ลุกทำไงล่ะบอกไม่ทัน
ขาไปตัวแล้ว
เอาเขากินสองผม
บอกแล้วเขาลุกทำไง
อ้าวทำไมเดินแต้มนะ
ได้ไหม
เขากินสองผมไม่เห็น
ไม่เดินต้องถามว่าเดินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดินได้แต่โดนตี
นะ
ได้ไหม
เดินได้แต่แพ้
ไม่รู้
ไม่ใช่
เดินได้เดินได้เดินได้
ก็ยังงงเลย
ผมลอง
สองผมไม่เห็น
มันจะได้มีส่วนร่วมไง มันได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้โอเคไม่ได้ก็ไม่เดิน
อะไรนะ
เออ
ดังแป๊ะเลยนะ
โทษแล้วโทษโทษแล้วมึงงานเนี่ยมันโดนแก้วถีบแน่
เสียงดังแป๊ะ
อยู่ไม่เชียร์อย่างนี้ไม่เชียร์
มันโดนแก้วถีบแน่นอนเชื่อ แล้วแก้วถีบแน่นอน
เสียงดังแป๊ะเลย
เราอุตส่าห์เชียร์เดินแต้มนี้ก็หมดเลย
หมดเลย
โอ้โห
ท่าเลย
นั่นแหละ
เฮ้ย
เออเสมอตีได้แล้วก็พอแล้วโอ้โห
เฮ้ย เออ
เราจะไปใช่ไหม
แทงเข้าไปกินเข้าไปแล้วแทงเข้าไป
เออเหมือตีได้แล้วก็พอแล้ว
อย่างนี้เสมอเหรอ
งานนี้เสมอเหรอ
กินหมดแหละ
ไม่เอามาตัวนู้นมา
ลุกเข้าไป
ตัวนี้ก็ได้ขึ้นดีได้
ได้ไหมพี่
ลุกเข้าไป
สองมาคู่ตรงนี้โอ้ เขาลุยตรงนี้เลย
เอ้า เอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ชนะสิวะ
เราก็ลุยเขาเข้าไปมั่งเลย
เอออย่างนี้ก็ไม่ชนะสิวะ
ลุยเขาเข้าไปมั่งเลยพี่
หมัดแล้วมันก็ว่ายนะ
ดันไปต่อเรือเขาอีก
เอาหมาตาย
ใช่ก็กิน
ลุย
นี่หว่า
เสือแล้วก็
เขามั่งดิพี่
ดันดันดันเข้าไปไง
หมาตายนี่หว่า
ดันตัวไหนล่ะ
ลุยเขามั่งดิพี่
อะไรเบียร์ผูกไง
เออ
ลุยเขามั่งดิพี่เราได้จะอ้อมมา
ดูจะได้อ้อมไป ถูก
เอาโคนไปผูกเบี้ยวก่อนเดี๋ยวเบี้ยขาด
อ่ะ
มันจะขาดแล้วนะ
ตายก็ได้ขาดเดี๋ยวหมาใช้งานไม่ได้
มันมาใช้งานไม่ได้เหรอ
อะไรเบียร์ผูกไง
ไปหมดเลยเนี่ย
เว้ยเฮ้ย
ดันยังไงอ่ะต้องจะกินเลยอ่ะ
เราต้องเข้า center ก่อน
กินฟรีไปเลยให้อยู่ที่เบี้ย
ไปเตอร์เตอร์นะ
เบียร์ผูกเลยเบียร์ผูกเนี่ย
เออ
center
ไปเตอร์เตอร์
ก็ไปเบี้ย
ไม่รอดหรอก
แดงก็ไม่ก็ได้เรื่องอะไรก็ได้แดง
แทงก็กิน
เราต้องเข้า center ก่อน
ไปนะปล่อยไปเบี้ยไหนก่อนนะปล่อยก็กินไปไง
นั่นแหละ
แม
ไห่
แม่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 แม
แบตเต็มที่เลยนะแบตต้องเต็มที่เลยนะ
่ นี่แน่
ให้มันเจอของแข็งก็มั่ง
สาระเราก็มีนะไม่ใช่
ต่อเลย
ไม่ใช่ไม่มีสาระนะ
ขอแผ่นละ200ไหม สู้ พอสู้ก็ไม่ได้ฮะก็แผ่น200
ไอคนนั้นยังอยู่ไหม คนนั้นยังอยู่ไหมพี่
เม็ดมา เม็ด ต่อมา
น้ำหมดเว้ย
นี่เลยดีกว่ามาไปเลย กลัวอะไรเขาล่ะ
ไปไหนล่ะ
หาก่อน
เสมอเขาก็ออก
ครับ
เสมออีกไหม
กลัวอะไรเขาล่ะ
ผมขอเสมอเถอะ
ได้ เสมอก็โอเคมาลงมาหัวหน้า
ผมขอเสมอ
อยากเจอหัวหน้ามา
เม็ดดิ
เมสซี่ ใจเย็นพี่เมส
อ๋อไม่ได้
นี่เขามาไล่นี่ฮะ
ตั้งโคนก่อน
เร็วผมเดินเร็ว
ไล่นี่เราลงมานี่
ผมลองจอมกันนะสีผมขอเสมอ
ตั้งโคนก่อน
นั่งโงนก่อนนั่งโงน อย่างนี้ไม่ได้นะเห็นอยู่แวบๆเขาก็จะทำอะไรนี่ตั้งโคนก่อนพอเราตั้งโคนปุ๊บแล้วก็
แมวขโมย
ใช่ผมเล่นแค่เสมอกินชึ่งกินชึ่ง
แมวขโมย
โอ้ขโมยแมว
ไง
แมวขโมย
เราก็ลงมานี่ดิพี่
เฮ้ย กินไม่เกินอะไรบ้างเลยเหรอ
บอกให้เขา
ไม่กินไม่
กิน
นะ
กิน
เข้าไปกินเข้าไปกิน
ยักยัก
กินหน่อยน
ลุย
สอง
ะ
เข้าไปไม่กินไม่กิน
กินหน่อยนะ
แล้วก็ไม่รับผิดชอบเขา
เสมอตีได้แล้วก็ดีใจแล้ว
เฮ้ยกินหน่อยนะ
เอ้ยมันไม่ได้นะเห็นนะ
เออ
มันไม่ได้ไม่ได้มันง่ายไปวะโธ่
เอ้ย
บอกกินสองไม่กินแล้วมันเดี๋ยวโดนรุก
เอ้ย
อะไรนะ
ไม่เชื่อ
เห็นไหม ยิ้มทำอะไรเราไม่ได้แล้วเราก็เก่งกันดีกว่า
ไม่ธรรมดาฮะ
เข้ากล้องเลยนะ
ใครชมมึงวะใครชมมึงใครชมมึง
เสียงเข้าบันทึก
แย่แล้ว
ใครชมมึง
เลยล่ะ
ใครชมมึงเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะ
ใครชมว่าเก่ง
ยุ่งละยุ่งละ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยกระดกหางด้วย
ยุ่งละยุ่งละอะไรนะยุ่งละ
อะไรยุ่งอะไร
ยุ่งละยุ่งละ ก็ต้องวนไปก่อนถูกไหมล่ะ นี่เราจะเอาเสมอหรือว่าเราจะเอาชนะเนี่ยเรากำลังดู
ชนะดิ
เออหมากชนะ
ฮะ
ชนะ
เนี่ย
ชนะ
นี่
เออ
เลยเหรอ
แต้มทางชนะอยู่มันต่ออยู่เอาดิ
ใช่ เออ
ถ้าเกิดเสมอมึงเสียชื่อแล้วงานเนี้ยมึงต่อเพียบเลยอ่ะ
เออ ใช่
เอาชนะเลยเหรอ
เออนายไปตอบเพียบเลย
ไม่ได้นะ
ผมไม่อยากเอาชนะเลยนะเนี่ย
อาจารย์ด่าอยู่ในมือนี่ก็เสมอว่าการตั้งเนี้ย
ไม่ได้หรอก
เออ
เข้าไม่ได้ไง
อ้าว เดี๋ยวกู
หรือยังน้ำแฟน
ลุก
เมื่อก่อนไม่ฟัง
อย่
กินรู้
กัน
านายผูกเว้นไว้
แฟนจ้าแฟน
ดูจะมาทางนี้
เอากินสองไปเลย
จ้า
กินรู้
เผื่อเขาจะกินสองไง
ผมปิดได้พี่
สอง
อ๋อเขา
ปิดมาสิจ๊ะ
สองนะ
อ๋อโมโหใครกินสองไปเลย
ไม่ปิด
สองนะ
ตกลงไม่ปิดเนี่ย ไม่ปิดนะ
นั่นล่ะ เราก็มีมือแม่
ตกลงไม่ปิดเนี่ย เอาที่หายตา
นั่นน่ะ
แต่งตัวก่อน
ต่อมานี่หว่า โอ้
เราก็มีมือนะ
ลืม คง หรือยัง
พลาดแล้วก
เนี่ยเบี้ยตัวเนี้ยเขาแพ้เบี้ยตัวเนี้ยจะบอกให้
ู
เมื่อก่อนไม่ฟังกัน
เฮ้ย
นี่เห็นไหมล่ะ
พลาดแล้วก
แฟู
นั่นน่ะดิแพ้เบี้ยตัวนั้นแหละ
นจ้าแฟนลืม จ้า
กินม้าก่อนเลยดีกว่า
เออมีเหตุผล
นั่น
อย่าไปเสีย
ม้าก่อนเลยดีกว่า
แต้มสวยแต้มสวย
นาน
กินม้าก่อนเลยดีกว่าให้คุณลูกไปทิ้ง
แต้มสวย
แต้มนี้ดิ
แล้วกูพี่ก่อนนะ
แต้มนี้ถือว่าดี
พี่ปลูกอะไรพี่ทำเลย
จะแดกนี่ซะ
แต้ม
พี่ทำอะไรพี่ทำไปเลยพี่ทำอะไรพี่
แต้ม
แต้มนี้ถือว่าดี
ทำอะไรพี่ทำไปเลย
เออแต้มนี้ดีอ่ะดีจริง
พี่อยู่ตรงนั้นเลยพี่
แต้มนี้ถือว่าดี
ดีจริงด้วย
ดีนะที่
เฮ้ยกินเปล่า
ดีนะที่เราไม่มั่วเอ้ยไม่เขาห่างไม่ได้ตรงเนี้ย
เออเออ
เห็นไหมล่ะเขาจะ
ไม่กินให้หมด
ทำท่าจะลุยจะลุยไม่กล้าขึ้นมาไม่ได้
หายสักตัวหนึ่ง
นะ เว้ยเตีคิดหนักเว้ยเตะเฮ้ยไปทางนี้ดีกว่า
เออดีดีไปเถอะไม่ว่าเออเออเออ
นี่นะ
ให้อนุมัติ
อนุมัติเว้ย เขากลัวเขาก็กลัวเสียงกันนะเนี่ย โอ้ยเขาจะเอาเบี้ยมาชะเง้อหงายเหมือนเราไม่ได้ไม่ได้
เอาเฮ้ยกินเหรอ
กินแล้วพี่
ไม่กินวะล่ะ
หลบไปก่อนไว้เรา
ง่ายๆอ่ะพี่
เหรอ
คุยกับทีใช่ไหม
ไหว
ง่ายๆไปหมดเลยพี่
มันมีง่ายด้วยเหรอ
ง่ายๆหมดเลยพี่
ฮะ มันมีง่ายด้วยเหรอ
ง่าย
เข้าไงพี่แก้ว โอ้ยก็ทำท่าจะตัดโคนเราละ อย่านะอย่านะตีอย่านะ โคนผมกำลังเก่งนะอย่า
หืม
โคนผมกำลังเก่งอย่านะ
คนเก่งเลยเหรอ
อย่านะอย่านะขอร้องอย่าอย่าอย่า เห็นไหมทำท่าจะกินละ เอาละเอาละทำท่าละน่าน่าน่าอย่านะอย่า
มันมีง่าย
นี่ไหม
นั่นไง ว่าแล้วเชียว
นะ
เข้าไป
ว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียว
ไปไหนผมพูดได้
เอาเข้ากลางเหมือนกันเว้ย
ผมกินสองผมไม่ให้กินหรอก
เข้ากลางเหมือนกันเว้ย
เมื่อก่อนเคยฟัง
ไปไหนอีกอะ เดี๋ยวให้กินซะเลย
แฟนจะแฟนลืมผมเลยแย่ จากไปเสียนาน
เฮ้ยกินนะ
ตา
เฮ้ย อ้าวชิบหายเลยเรือขาดนี่หว่า
หมดเว้ย หมดเว้ย
โอ้โห
ลุกไป
ไม่ถึงเหรอ
หมดเว้ย
เรือขาดด้วย
เฮ้ยถึงเหรอ ไอเราก็นึกว่าไม่ถึง
แหมมีไม้ลอย
อาเฮียเอ้ยอาเฮียแล้วตัวเนี้ย
มัน มีไม้ลอยดิ
ตัวนี้อาเฮียแล้วตัวนี้อาเฮียแล้ว เอ้ยอาเฮียแล้วเรา
เนี่ยเขาที่เขาจะแพ้ก็แพ้ตัวเนี้ยเห็นไหม
ต่อมาตัวเสียเหรอ
ผมบอกแล้วแพ้ตัวนี้แหละ แหมทำไมเก่งอย่างนี้วะ แต้มขึ้นมาเป็นกิโลเลยเนี่ย ไอ้เรื่องคุยเนี่ยแหมผม ไม่เป็นรองใครจริงนะกินอย่างเดียวต้องเธอต้องกินอย่างเดียว กินแล้วฉันก็มาลูดเธอกินหมด เธอ ก็เป็นลม นะ ไปไหนไม่ได้แล้ว
เราก็
นะยุ่งไหม
นึกว่า
แกยุ่งไหมยุ่งแล้ว
เสียงร้องเพลงอย่าเพลงช็อตเพลงช็อตไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาแก้ได้อะไรดีนะ
ตายหาเพลงช็อตไปเลย
อย่าประมาท
เอาเรือไปกินเปี้ยเรือไปกินเปี้ยเพลงช็อตไปเลย
ไม่มันก็ไปตามแต้มไง ทีนี้เราก็ต้องดูเขาเดินอะไรด้วย
ลืม
เขาจะมาลุกเราเราก็กินก่อนแม่เขาลุก เราก็ลงนี่กินมาเขา
ไปไหน เออแล้วม้าเขาไปไหนวะฮะ เออม้าไปไหนนะ เฮ้ยม้าหาย
ไปบอกเขาไหมอ่ะ
มาไหนนี่ไง
ม้าหาย
อะไรวะมาโกเก่ง
นี่
อ๋อนี่ไหน
มา ลงเลย
กินนี่เข้าไป
เออถูกต้องกินม้าเนี่ย
เฮ้ย
เออต้องเอาโคนตัดม้า
เฮ้ย
ดีกว่ามั้ง
นี่ผมลงมานี่ไง
ลงไปไหน
นี่ไง
ลงได้ด้วยเหรอ
นี่ไง
มันลงได้ด้วยเหรอ
ได้ดิเธอจะหลอกเราดิเรา
เออ
ประสาทเสียแล้วเนี่ย อะไรของเธอ
เออ
โดนมั่งอ่ะ
เออ
อะไรของเธอวะ
เอออะไรของเธอ หมาไม่กินเหรอ
กินดิมาไม่กินได้ไงล่ะ
เอ อถูกต้องกินม้า
เอาแล้วนี่อะไรเนี่ย
เออ นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย เสมอดิวะ
เหมือนเลยขึ้นไปตรงดิเออ
นะ มัน
ใช่
ไม่ต้องดูด้วยเขาจะเอาเสมอเปล่าถ้า
น้องเขาก็มี
เออ
เขาจะเอาเสมอเฮ้ย
โคนเนี่ย
อันนี้เราถอยได้มา
เอาแต่โคนมันใช้อะไรไม่ได้
ฮะ
<coughs> มาเราถอยได้
นะ
ขึ้นไปเลยครับพี่
หรือมัน
โคนมันใช้อะไรไม่ได้
มีเหตุผล
ถ้าขึ้นไปนั่นก็ถึงจะตายทีหลังเดีย
โอ้อะไรวะน่ะ
เรื่องหาย
โคนมันใช้
หายว่าตีลุก
มากินฟรีดิ
ไปปั๊บ เออได้นี่ว่าทันนี่
ทันไหม
ทัน
นะ
ไม่ได้คุยเราคนนี้
ขุนขึ้นทัน
แต่ว่าเราจะเอาชนะไง
โคนมันใช้อะไรไม่ได้
อ๋อ
เราจะชนะไง
เที่ยงไปเฮ้ยลุกเลยเหรอ
มานี่ ไม่ขุนเข้ามานี่ไงขุนมานี่ได้อย่างเดียว
ลุกนะ
แต่ตะกี้หน้าหงาย
ลุกอยู่
นี่ เราออกไปทางนู้น
ไป
ได้เออถ้าเล่นแผนนี้ก็ต้องแบบนี้
เห็นไหมล่ะ
ผล
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไปดิลุกเข้าไป
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ลุกอะไรวะ
กินลูกอยู่
กินเบียร์
เฮ้ยลุกกินโคนเหรอ
เห็นไหม ไป โอ้เข้าไป เออ
อยู่ใกล้กันนี่
ตีลุก
ใช่ป่ะ
ตีลุก
นี่อยู่ของแปดนะติอยู่ของสามใช่ไหมล่ะ
ลองดู
ดูเดินดูตีเดินก่อน
ไปดิทำไมอ่ะลุกมาอีก
เอาอีกมาเนี้ยเออ
มีเหตุผล
มีเหตุผล
เออ
เฮ้ยเอาเว้ยแม่โคมันจะสู้หมาได้ยังไงถามจริงๆ
ทำอะไรได้แล้วมีเป็นต่อแค่โคนตัวเดียวเอง
สู้มาได้เดี๋ยวสู้ให้ดู
ก็ไป ฮะ
ไหลก็มาไหลเป็นชุดเป็นชุดชุดก็มาก็ตาย
กินมา กินนะ
ไม่ได้กินไม่ได้
แล้ว
เอ้ย
ดิ
ไหลก็มาเป็นชุดๆเลยอ่ะ
เดิน เดิน
เดินไปไหน
ก็ไหลก็มาเป็นชุดๆเลยอ่ะ
เดินออกไม่ได้
ไหลมาตลอดเลยอ่ะสามตัวเลยอ่ะ
ไหลมาดิ
เนี่ย
เออ
ไหลมาดิ
ตายกับตายอย่างเดียวก็ไหลมาเป็นชุดๆเลยอ่ะ
ทีก่อน
ไหลมาสิ
นะดูทีก่อน
ก็ไหลไป
ทำทีก่อน
ไหลมาดิ
มันเป็นทีอะหมักลุกใช่ป่ะ
มาสิ
โอ้โห
ยังไง
ลุกเข้าไป
โอ
โอ้มา
อ่า
โอ้มันนี่
้
ลุกไม่เป็นที
ไม่ตายเหรือเนี่ย
อะไรตาย
กินไปโดนลูกกินเรือไม่ตายเห
เออ
มาสิลุกมาดิ
รอ
แย่เลยอ่ะ
มาดิ
กินเข้าโดนลูกกินเรือ
ลุกเข้าไป
มายังอ่ะ
นี่
มาแล้ว
เอายังเอายัง
ไง ไปนี่ไง
กินเข้าไปปึ้ง
เอายัง
หายเอา
ขึ้นมาเอา
เอายัง
ลุกเข้าไป
ขึ้นไปเสียทำไมเหรอ
เออเอากี่ทีอ่ะ
มัน
เอ
รอดสิทำไมจะไม่รอดอ่ะ
ยังไงพี่แก้ว
เออ
เอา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 
พี่แก้ว
เออ
เอาเอา
เอาเขาถามว่าเอากี่ทีเนี่ย
เออ
ฮะ
มันเจ็บปวดตรงนี้จะบอกเอากี่ทีนี่แหละ
นี่ไง
เดี๋
เออเอากี่ที
ยว
ทีเดียวก็ไม่มันอีก
ถูก
ไอ้นู่นลุกล่ะเออ
รู้เหรอเขาก็มาที่เดิม
เอออีกทีเออ
มาดิ
อีกทีเดียวเพื่อนว่า
เออมาดิ
แล้วเราไปไหนอ่ะ
เออแน่ไปลุกอ่ะ
หนีก่อน
เออตอนนั้นก็ไม่สวย
มาสิพี่
อะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็มาเ
นะ
ดี๋ยว
วิ่ง
ลุกเนี่ย
ลุกไหม
ไม่
ไม่ลุกแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้วให้เถอะ
เออแย่จริง
ต้องมาตามนี้ได้เว้ย
เออถูกต้องมาตาเนี้ยถูกแล้ว
ลุก
เออเข้าไปอะไรอ่ะ
ยัง
เข้าไป ลุกเข้าไป เออเออเออเอา เออมีเหตุผลเ
อ้าว
อ้าว
ออ
อะไร
แย่เลยอะ
อะไรคืออ้าวอะไร
แย่แย่
ต้องเข้ามาขุดเข้ามา
ทำยากมากเลย
ทำไง
หนีมาดิ
ลุก
ดูแล้วหนีมาดิพี่
เดี๋ยวจะตายเขาสินะ
ทำอะไรพี่
ใช่โอ้ฉันอย่างนี้ตายก็
เออ
ยากมาก
อ้าว
เอาเอาเอา
แย่แล้วพี่
มันจะหมด
เอาเอา
ยากมาก
เอา
ไม่ขยับหรอก
ไม่รู้ใครไล่ใครอ่ะ
ยาก
ไม่ขยับหรอกพี่
ไม่ขยับเหรอ
ไม่ขยับหรอกพี่
ไม่ขยับเหรอ
พี่ผมไม่ขยับหรอกพี่ พี่ผมไม่ขยับหรอกพี่
มีลุก เออนะ เวลาเดียว
อ้าวเฮ้ย
จะตายเปล่าไม่รู้
เฮ้ย
ไม่มันก็แค่โคม่าเฉย
ไปดิพี่
มันแค่โคม่าเฉย
เอ้า ไม่ได้พี่
มันก็โคม่าไงมันไม่งั้นมัน เรา ออกไม่ได้ดิ
ไม่ได้หรอกพี่
ว่า
เอาเหี้ยโลก
เดี๋ยวฟรีแล้วเนี่ย
นี่พี่ยังไง
ผมก็เดินมานี่แหละ
งั้นเราก็ออกไม่ได้
ตรงนี้คุณไม่ลงเรียกคุณไม่ตาย
ไปแล้ว
คุณลงไม่ลง
ไปแล้ว
หายแล้วกดไปแล้ว แล้วทางนี้เป็นของต่อ
เออไม่ได้นะ
ไอ้สามอยู่ได้ไงวะ
ได้นะ
แต่ตีเขาบอกแต้มผม
หงายตัวนู้นแหละ
ชนะเขาเลยว่าตอนนี้ไม่ชนะใครเลยเลย
ตายเว้ย
เจอกันเองบ้างไหมล่ะ
ลุกเข้าไป
ยัง
ลุกเข้าไป
นะ
ตายเฮ้ย
ตามกติกาเลยพี่
ตายเฮ้ย
ไม่มี
ตายอ่ะ
ร้ายกันจับ ไม่อะไรแปลกแน่
เอ้า
ไม่แล้วหงายก็
ไม่ทันแล้วสิ
ยังไม่ได้
คุณก็จะเข้าไปแล้วสิ
คุณเข้าไปเป็นไรแล้ว ไปต่อแค่นั้นจ่ออยู่ หงายต้องหงาย
เออไม่รีบไหนหมดนะ
อย่าขยับ อย่าขยับมาอย่าขยับมา
อย่าขยับอะไรนะ อ๋ออย่าขยับไม้อ่ะ
เออ
อย่าขยับอย่าขยับมา
นั่นแหละ ต่อเว้ย
ต่อเนื่องสองทีจน
เอาไง
ต่อเนื่องสองทีจน
เดี๋
ต่อเนื่องสองทีจนยังไง
ยวเอาไง
เออเว้ย
เอาไงเอาไง
เออเป็นไปได้เว้ย
เออเป็นไป
มัน
เอาไงพี่
ได้เว้ย
มีตานี้นี่หว่า
อ้าว
เอออ้าว ทำไมมีตานี้ทำไมมีตานี้ด้วย
ไม่ได้เลย